เสมอกันแบบช่วยๆกันไปครับ
เป็นทางด้าน บี พี ฝ่ายเขียนเริ่มเล่นครับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ
พีพีครับ <laughs> พักก่อนเลยครับ
มาครับ
โอ้ท้ายน้องไอติมกับปากแก้วนะ ล็อกไปอยู่นั้นนะโบครับ
จ่ายมาตรงกลางครับยังเก็บได้ฮะ ดีดทางขวาครับหนาวฮะหาบอลไม่เจอครับ
โอ้โห
ยังเป็นลูกทุ่มอยู่ครับ บี พี วิ่งเร็วมาเลยครับโอเปก
ครับ
โอเปก ให้มาเอกไม่ได้ครับแม่ ยังขยันมาเอาบอลครับ
ก่อนแล้วฝากน้ำอุ่นหน่อยนะครับ
ดีดมาหนาวครับ
มาครับแม่ขึ้นมาทางขวาครับ โยนเข้ามาตรงนี้โหนไม่ดีครับไม่ถึงนะ ทางเตะขึ้นมาครับของบีพี ยังมาทางด้านขวาตั้งมาที่บิ๊กเปิ้ลเลยครับยังเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ส่งเข้ามาตรงนี้เข้ามือพุ่งไง คือก็เล่นแบบถนอมตัวกันไปครับค่อยๆดูช่องดูทางครับ
ไปไหนฮะ
ต่อนะครับ
ทางขวาเอกหักมาเบาครับแม่ติดบอลครับ ดีดทางขวามาเร็วเลยครับหนาวฮะสุวรรณสิงห์ครับ ค่อยๆเลาะมาครับ ตรงกลางครับโบ้ฮะ โบโบ้ซัด โอ้โห เกือบเข้าครับ แม่นิดเดียวครับ ตัดได้ครับยศ หลุดเลยครับเอก
เกี่ยวไว้ไหม
ยิงลูกนี้แม่ตอเลสยังทันครับ
อยากตัวไม่ได้เลย
ตุ้ยครับ ดีดคืนมาครับ
มาแล้วตัวจริง
อ่องนะฮะ
ดีเข้ามาให้กับบอลครับ
เปิดมาติดเปิ้ลนะ
ใช่ครับ
ยังได้อยู่ครับพอเลสซัดอีกทีติดแบงครับโอ้โหมาเป็นชุดเลยครับ
โอ้โห ต้องปีนฝั่งไปเลยครับ เนี่ยลูกนี้ครับ เป็นลูกเตะมุมขึ้นมาครับ ของด้านสุวรรณสิงห์ครับ
อ้าวชนเสาซับ โอ้โหเบาเกินไปครับ
ไม่ได้นะ
ให้มาครับมาแล้วหนาว แม่ซัดมายังติดครับแต่ยังมีเสาสองเก็บอยู่ครับ ถีบมาทางซ้ายครับ หักมาติดเปิ้ลนะ
แดดมันร้อนจริงๆครับ
เอาครับเอกให้ดาวมาโล่งๆครับตรงกลางครับ โยกทางซ้ายครับ ซัดยิงสั้นครับ
โอ้โห โอ้โห
ข้ามขาออกไปครับ
นั่นนะ อะไรวะ ตังเตะขึ้นมาครับคู่ต่อไปอย่าดูคนนะครับแต่งตัวได้เลยครับคู่นี้ครึ่งหลังแล้วนะ มาครับโมโม่ โอ้โห ควบมาเลยครับ โมมีเวลาฉีดยาได้หนึ่งทีครับ ยังติดนะแต่ด้านซ้ายมีครับ ขึ้นมาตรงนี้ไม่ผ่านพี่โอปอครับทำหน้าที่ได้ดีเลยครับ พุ่งยัดมาก็ไม่ตรงใครครับ อีพีครับเอกครับ เอกกี้ จ่ายไปไหนไม่รู้ครับแม่ นะ โอ้ ดูกูเฮีย เคาน์เตอร์สวิตโอเค มาครับโม่ซัดลูกนี้ก็ยังติดพี่เปิ้ลครับ วันนี้กำลังสำรองของ บี พี นี่มันน้อยจริงๆครับ ผมลงไปเตะให้พี่ได้นะครับ
ใช่ครับเหมือนมาไม่ฟูลทีมเท่าไหร่ครับ เอาละครับโอเปกครับลองไหมฮะ ซัด
โอ้โห
ตาม
โอ้โหยิงได้สะเดาจริง
แม่ไม่ยอมไล่บอลครับตรงกลางครับปล่อยเขายิงครับ
นั่นแหละครับ
เกือบเสียประตูครับ
เอาพี่ชวินลงมาครับ แล้วส่งเอาทางด้านเอกออกครับ ใครมาบ้างวะ เหรอ จ่ายมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านพี่โอเปกครับซัดลูกนี้ก็ออกไปเลยครับ เยอะหมดเลย
เติมไง
เออไอ้นี่กูเติมตลอดเลยมาแต่ว่า คู่ท้ายๆเวลาแดดเยอะๆจะเป็นอย่างนี้แหละฮะ
เอาฮะหนาวฮะ
คนฆ่าตัวตาย
หนาวมากครับให้มาตอนเล็กครับใส่เสื้อด้วยครับ เอ้ยให้มาบอล ล็อกซัด โอ้โห ไม่เข้ากรอบครับ
เต้ยเล่นป่ะ
เป็นลูกตั้งแต่จากประตูครับ
ลงป่ะ เดี๋ยวเสริมไม่ได้พี่ บอลอยู่ที่พี่โอเปิลครับ โคตรดีเฟี้ยวฮีโร่ไฟ
บีบมาง่ายๆตรงกลางดาว ให้มาชวินเนี่ย ล็อกหนึ่งทีครับแล้วคืนมาดาวครับดาวซ้ายแม่ ไม่ผ่านโอเปิล
อะไรครับเนี่ยอ่ะอ่ะ แรงดีเพื่อน
เอาละฮะ กรีดอะไรครับ ใครเป็นอะไรฮะ
ไม่ต้องคิดครับผมดังแล้วครับ
ใช่หมดเลย
เราเล่นครับเราเล่นเต็มที่ครับชอบครับ
ใช่หมดเลยฮะ
อย่างเงี้ยดีครับ
นึกว่าเล้าแตกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขอโทษ
มึงไปย้อนเกี่ยวเลยกูไม่เกี่ยว เอาแล้วครับ โบโบ้ครับ ใจคอแกจะเลี้ยงจนออกเลยใช่ไหมครับโบ
ออกมาเร็วเลยครับโอเปกครับมาแล้ว
โอ้
ดาว
โอ้โห
โคตรแข็งครับ
พี่ท็อปนี่ยังอยู่ไหมครับ พี่ท็อปยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ
มีฮะ
ยังอยู่นะ
อ่า
ผมเห็นพี่หายไปเลยนะฮะ
เปิดนะ
โอ้โห
ให้มาแล้วครับ
ตักเข้ามาไม่ได้ โอ้โห
แม่ยังเป็นลูกทุ่มอยู่ครับ
แม่โบนี่มาเติมความสดให้กับทีมได้ดีเลยครับ
มาแล้วครับโอเปิล
ก็เอาแล้ว ห้าทุ่มเนี่ยฮะนี่ทุ่มธรรมดานะครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
นี่ทุ่มแบบเบาๆนะฮะ
นี่ไม่ได้ชาร์จนะครับ ผมบอกเลยว่าทีเด็ดจริงๆนะลูก set piece ของ บี พี ครับ ฤดูกาลใหม่กำลังจะเริ่มครับผมก็ขออวยพรครับ ให้ทุกๆทีมครับ
มีแฟนครับ
กูกำลังจะจบอย่างหล่อเลย
อ๋อขอโทษ
ไอ้สัตว์
ผมยังไม่มีเลยครับ
โอเค
หาไม่ได้ครับ
มันไม่มีแฟนครับมีเมียแล้วครับ ลูกหนึ่งฮะ
กี่กี่คนแล้วไม่รู้
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
วันนี้พี่เป็กสองเสา
ไม่เข้าครับแม่จานเต้บอกว่า ไม่เข้าครับไม่รู้ตั้งแต่จากประตูครับ
พี่เป็กนี่สองเสาเลยนะครับ
ยิงเหมือนเลิฟพูลเลยครับ
ขออวยพรนะครับ
อ่าต่อครับ
เออใจมาก
ต่อต่อ ต่อครับพี่ตี
ให้ทุกทีมเล่นกันในฤดูกาลใหม่อย่างสนุกสนานก่อนเลยครับ
ครับ
ไอ้คะแนนช่างหัวมันเถอะฮะ จริงฮะชนะก็ดีใจครับแพ้กลับมาว่ากันใหม่ครับ ขออย่างเดียวเล่นให้สนุกกลับไปไม่โดนเมียด่าไปใช้ได้ครับ พอแล้วครับนะ
ได้ครับ
ยาก เมียไม่ด่านี่ยากเลย
น้องไอติมฮะ
เออ
เดินทางมาแล้วครับคนเดียว
เฮ้ยมึงเล่นด้วยเหรอ
อย่างนี้ก็ฮาดิ
ไอ้นี่เล่น ไอ้นี่เล่นน้องไอติมด้วยเหรอที่สล็อตกู
ตุยตุ้ยครับตุยตุ้ยเกี่ยวมาแม่พี่ยศจะสกัดออกมาต่อเลสต่อเลสตัดเต็มข้อติดเบรกครับ เฮียวิ่งออกมาก่อนครับ
โอ้ ทุ่มเข้ามาครับตามอยู่หนึ่งเมตรครับ
พลิกหนีสวยครับแล้วใส่มาไม่ตรงกรอบ
โอ้ ครับถ้าหนาวดีก็ยิ่งดีนะครับดูมันเป็นเสียงหล่อแล้ว
เออ
เดี๋ยวเสียงมันหมด
อ๋อ
เงียบเลยกันพูดเลยไม่ออก
เขาก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูก็พี่พูดรอก่อน
มันพูดไม่ออกไง
อ๋อ
กูพยายามจะพูดนะเออ
คอแห้งครับ ต้องจัดแล้วแหละ
ไม่เอาอ่ะ กี่นาทีแล้วครับจาน
สิบ
จานโจ้ให้ดีนะบอยบอกเวลา ฮะ อ๋อพลาดสองครั้ง กูละงงกับจานจริง
เหลือห้าทีเหรอ เอาครับดาว ดาวครับ
อะไรนะ สิบนาทีโอเคอาจารย์
โอ้โหจับบอลไม่ดีครับพี่ชวินครับ
จาน จานนี่เวลาเขาพูดกระซิบให้เราฟังตลอด
ว่า
ผมก็ไม่ได้ยินนะจานโต้เขาตัวเล็กกับเสียงใหญ่คุณสังเกตไหม
อ๋อ
จริงๆ
จริง
จริงๆแสดงว่าใหญ่ทุก
ของผมตัวเล็กก็
อ๋อโอเคโอเค
ผมตัวเล็กของก็ใหญ่
อะไรครับตะตุ่มโอ้ย เฮ้ยมึงด่ากูเหรอ
ขออภัยครับ ไม่ใช่ ขออภัยครับโอ้คำฮะ
เด็กเขามองสองตัวประหลาดนี่คือใคร กูหันมามองเลยเนี่ย
เอาฮะดูเกมต่อครับ
เอา
ท็อปให้มา
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
แม่จะชี้จะกระโดดไปหม่งนะฮะ
แม่เสียงกรี๊ด ท้ายผมช็อตไปเลยครับโอ้โหดักได้สวยเลยกับบอล ใส่ไหมไม่ใส่ครับตอนเล็ก
โอ้โห
นี่ครับติดที่ยศครับ
โอ้โห
เฮ้
เฮ้ย
ย
ไม่ได้ครับดูสิฮะ แหมยิงแล้วยิงอีกครับสุวรรณสิงห์ครับ
น้อยติมก็ เงียบครับเงียบ โอเฟกครับ
ใครวะ ลุงบัสเลย
เอาแล้วครับเปิ้ล ดีดทางซ้ายครับชวินนะช้าแล้วครับ ยังได้อยู่ครับ เจอกับคน ลูกทุ่มฮะ เอาอีกแล้วครับลูกทุ่มครับ
ผมไม่อยากจะ spoil มากนะครับเอาเป็นว่าระวังลูกหม่งให้ดีครับผมพูดแค่นี้พอครับ mark ตัวให้ดีครับผมช่วยแล้วนะครับสุวรรณสิงห์
เอาละครับ
ผมช่วยแล้วนะครับเห็นไหมครับ
เห็นไหมครับ
เห็นไหมครับถ้า mark ตัวไม่ดีจะเป็นยังไงครับ
เตรียมตัวครับ
ผมช่วยแล้วนะครับอ่าผมพูดได้แค่นี้แหละครับ
ท็อปครับ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เหมือนจะไม่มีอะไรเลยพี่แบงค์ต้องล้มตัวลงรับบอลนะ วางบอลยาวมาเลยครับตวัด เข้ามาลูกนี้ครับ อ่า
บอลยังไม่ออกครับ
นั่นแหละครับขยันครับตอนเลสนี่กอดกันเลยฮะหนึ่งที
ยศนะ ดีสั้นๆมาครับเอาแล้วดาวซ้ายครับซ้าย
โอ้โห
ซ้าย
พี่ดาวครับ โอ้โห แม่หนาวยังดักได้ดีครับ พี่ชวินนี่กลางมุ้งปักเต็นท์รอแล้ว
ทันไหมครับบอลยังไม่ออกครับ
โอ้โหสับขาหลอกด้วยครับ ตัวนี้เล่นดีเหมือนกันนะฮะสองคนที่วันนี้สุวรรณสิงห์มาเนี่ยถือว่าสอบผ่านเลยนะครับ เล่นใช้ได้เลยฮะ โดยเฉพาะโบโบ้ โอ้โห จัดศอกดูจังหวะครับยังมือไวครับใจเร็วด้วยครับแม่
ใส่อ่านไปเลยครับได้ทุ่มด้วยครับ
โอ้โหครับ สองทีมนี้เดี๋ยวก็จะไปเจอกันเองด้วยครับในลีกครับ สุวรรณสิงห์เขาขอมาเลยใช่ไหม ว่าอยากเจอทีมนี้
อ้าว
แม่ลูกนี้นิดเดียวครับพี่เป็ดครับ
เป็นลูกตั้งแต่จากประตูครับ
จริงวันนั้นผมพูดตรงนะคุณแคป
ครับ
ผมยังไม่เคยเห็น บี พี เอาจริงเท่าวันพฤหัสเลยนะ เอาจริงเลยโอ้โหมันมาก
จริงเหรอ
จริงโอ้โหสนุกมากครับ สู้กันไฟแลบเลยครับเหมือนวันที่เจอเพื่อนบอยเลยครับอย่างนั้นนะฮะ น่าจะ feel อย่างนั้นเลย คือวันอาทิตย์บางทีผมเห็นเขาเล่นหนุกๆนะ แต่วันนั้นเอาจริงๆสนุกมากสนุกมาก
พ่ายไปนะ
ฮะ
พ่ายไป
แพ้ไปครับ
เดี๋ยวมีโต้กลับครับไปกลับครับ
ใช่ แล้วพูดเลยว่าวันนั้นคือสีทองเขาก็เล่นดีนะแต่เขาเคยพูดกับผมหลังไมค์นะครับ เขาบอกว่า จริงๆถ้าเกิดเขาโดนก่อนเขาสู้ไม่ได้นะครับเขาดันไปได้เร็วนะฮะ
เอาละดาวดีดมาเป็ก ช้าไปแล้วครับ
เฮ้ย เรียบร้อย
พี่ปุ้งบอกกูไม่รู้จะเซฟยังไงครับลูกนี้
นิ่ง นิ่งจริงๆนะ จานครับ กี่โมงฮะ ไม่ใช่ครับเวลาจาน ห้าที
อ๋อ
จานโจ้นี่ตลกดีนะฮะ
แต่อย่าไปเล่นนอกสนามกับผมเราต่อยนะ
คุณกล้าเล่นในสนามเขาปะล่ะ
ทำไมอะ
เขาเตะร่วงหมดทุกคนเลยคุณเห็นไหม โอ้โหนะจานโจ้อะ เขาเป็นคนที่มีรอยยิ้มนะครับ
ดาวอีกแล้วครับใส่ด้วยซ้ายคนเดียวครับแม่ ออกมาเร็วมาเลยครับหนาวครับ
เชื่อว่าก่อนฤดูกาลจะเริ่มครับเราเริ่มประมาณเดือนมีนาปะ ไกลไปไหม
น่าจะไม่ครับสิ้นเดือนนะ
สิ้นเดือนใช่ไหม
สิ้นเดือนกุมภาครับ
มีเวลาให้เสริมหรือว่าพูดคุยถึงมาสองอาทิตย์เลยครับเพราะว่าผมว่าอาทิตย์หน้าคงน่าหยุดปะวะ
ไม่เสริมอะไรนะเสริมหน้าอก
เออดีเดี๋ยวกูลองจับก่อนเลยวันแรก
เออ แก้แชมป์
เฮ้ยจับนมผู้หญิงกูรู้นะเว้ยไหนของจริงไหนปลอม
เออผมก็เหมือนกัน
เออไปเดี๋ยวไปลองจับกัน
ลองดูครับ
เธอทำนมมาใช่ไหมขอลองจับหน่อย
เอาละฮะแม่ยังได้ครับ
ไม่แต่สัปดาห์หน้าเราหยุดป่ะหยุดยาวนี่
น่าจะหยุดครับ
เพราะสัปดาห์หน้ามาฆบูชานะครับ
อะไรนะ
มาฆบูชา
อ๋อ
เป็นวันที่มีพระสงฆ์ สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า ขีดเจ็ด สองหมื่นห้าพัน รูปนะครับ
โอ้โหเยอะไปครับ
เนี่ย
อ้าวไล่มาครับ
ใครครับเอฟป่ะ ยิงเลยนะใครครับคนใหม่ครับ คู่ต่อไปนี่วันนี้ป่าแก้วนะครับจะอุ่นเครื่องกับน้องไอติมครับ friendly match ครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีของป่าแก้วเลยครับเพราะว่า สามสิบวินะครับอ่าผมประกาศเลยครับ ยิงนอกเขตได้ไปเลย มาอยู่ที่
ได้นะฮะได้เล้าเหรอ
ได้ไปด้วย
นู่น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 คนนู้นนะ
พี่มาพี่มันเราอยู่ด้วยกันนะสองศูนย์ เอาใครยิงเข้านอกเขตครับรับไปเลยครับจนกว่าจะ
เท้าจากเพชรสาม
ใช่จนกว่าจะถึงสองนะครับนาทีฮะ ย้ำอีกครั้งครับนอกเขตเท่านั้นครับ
นอกเขตเท่านั้นนะ
เฮ้ยมึงเล่นด้วยเหรอโอ้โหทำไมมันโหดๆกันเลยวะน้องไอติม เซ็นมาแล้วด้วย
ดาวครับดาว นี่ฮะคนนี้ฮะดาวซันโวนะครับ
ใช่ครับ
ฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมาครับ เก้าถึงสิบแปดประตูนั่นแหละ
ยิงนอกเขตได้นะครับ บี บี พี ครับ บี บี พี นี่เป็นทีมที่สอยของรางวัลเราไปเยอะที่สุดเลย โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเจ้านัทนะ
ใช่ครับกับพี่ดาวด้วยครับ
เออวันนี้ไม่มานี่
แน่ นะ สามสิบวินะฮะอาจารย์ที่ทำงานเกินราคานะดี ดีดีดี อ๋อหักผมด้วยเหรอ
โอ้โหสวยงามครับ
อาจารย์เดี๋ยวผม
ดาว
ผมจ่ายเป็นลูกชิ้นหนึ่งไม้แล้วกัน
ไม่ได้แล้วครับหนีครับ
หมดเวลาหรือเปล่าให้แต่โลกนี้ได้ลูกตายเนี่ยจบเลย จนกว่าลูกจะตายนะครับผมให้นะครับนอกเขตครับ นอกเขตเท่านั้นครับ เอาเลยครับนอกเขตนะครับพี่ชวินจนกว่าลูกจะตายนะครับแจกรางวัล
อ้าวมันส่งคืนครับ ไม่ได้แล้วเอาไหม
ไม่เอาแล้วเข้าประตูแล้วผมเข้าประตูมือมือโกก็ไม่ได้นะฮะ
เอฟครับ ดีดคืนหลังมาครับ ท็อปครับไม่ให้ใครครับไม่มีใครเลยครับ โอเปกทันไหม ไม่ทันครับ ทางคุณภายเตรียมตัวได้เลยครับ
น้องไอติมกำลังจะมานะครับ
มาจากไหนฮะ
มาจากดาว อะไรดี มาจากดาวเลย กำลังรวมตัวกันอยู่
มาจากชลบุรีครับก็ประมาณสองทุ่มฮะเดี๋ยวเจอกันได้
มาแล้วแน่นอนนะเขามาจากรังไข่นะครับพวกนี้ เฮ้ยตัวเติ้ลมาด้วยเหรอวะ โอ้โหเติ้ลด้วย
ชูไปเลยครับสองศูนย์นะ เล้าแตกครับเล้าแตก
เออ ไอเติ้ลมาด้วยกูกลับบ้านดีกว่า นี่ฮะ
สวัสดี
เรียบร้อยหรือเปล่าไม่ได้ครับหลุดมาทางด้านขวาเอฟ โอ้โหไม่ได้ครับ
พี่มาร์คยังมาคิดดูเดี๋ยวมาล้อถึงที่เลยอ่ะ
สามสิบวินาทีครับ
ปืนก็เล้าแตกเฮ้ยเฮ้ยคนละคนละกระบอกนะ
ปืนแตกบ้านสิงห์นะครับ
อ๋อปืนแตกครับ
พี่ชวินครับเอ้าไม่ดีแล้วครับพี่ชวินนะ แต่ไปแย่งเขานะฮะลงไปเลย B P P นำอยู่สามประตูต่อหนึ่ง
เสื้อกูยังไม่ได้เลยนะครับเติ้ลนะ อ่าผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปเลยครับ
เป็น บี พีพี
เจอผู้เล่นทั้งสองทีมครับกลางสนามบอดครับ
บี พีพีเอาชนะนะ
ไปแล้วพี่มาร์ค เฮ้ยหัวหน้าเป็ด แมนยูชนะอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะ
บี พี พี เอาชนะนะครับวันนี้
แล้วลิเวอร์พูลอ่ะ
ก็
แม่ฟอร์มเดิมกลับมานี่มัน คึกคืนนะ